ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็มีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยรถชนกันอีกแล้วนะครับคดีนี้ครับความเสียหายเนี่ยค่อนข้างใหญ่หลวงเลยนะครับคันหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเป็นรถบรรทุกสิบล้อนะครับโดยที่ลูกจ้างเนี่ยนะครับขับรถของนายจ้างเนี่ยไปในทางการที่จ้างแล้วรถเนี่ยนะครับเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับข้ามเลนนะครับข้ามเกาะกลางถนนเลยเนี่ยพุ่งเข้าไปชนกับรถเนี่ยนะครับซึ่งเขาเนี่ยขับมาเนี่ยตามทางของเขาปกติเนี่ยนะครับคนขับรถยนต์เนี่ยที่เป็นฝ่ายถูกเนี่ยนะครับก็เสียชีวิตเลยนะครับมีผู้โดยสารเนี่ยนะครับต้องทุพพลภาพเลยนะครับบาดเจ็บสาหัสนะครับคดีเนี่ยครับผู้เสียหายนะครับมายื่นฟ้องนะครับยื่นฟ้องคนขับรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยนะครับแล้วก็มาฟ้องนายจ้างด้วยคดีเนี่ยครับมีบริษัทประกันเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับศาลท่านเนี่ยจะตัดสินว่าอย่างไรแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับเราเนี่ยมาดูหลักกฎหมายก่อนเลยนะครับคดีเนี่ยศาลท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตราสองร้อยหกนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าในกรณีหนี้อันเกิดแต่มูลละเมิดลูกหนี้ได้ชื่อว่าผิดนัดมาตั้งแต่เวลาที่ทำละเมิดนั้นเหตุเนี่ยเกิดละเมิดเมื่อไหร่ครับก็คือวันที่รถชนกันเนี่ยนะครับวันนั้นนะครับก็ถือว่าลูกหนี้เนี่ยผิดนัดเนี่ยมาตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับคดีเนี่ยครับเรามาดูนะครับความรับผิดเพื่อละเมิดเนี่ยนะครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีเนี่ยครับศาลท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับ ค่าสินไหมทดแทนเพื่อละเมิดนะครับวรรคแรกนะครับในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยก็ดีในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดีผู้ต้องเสียหายจะเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินด้วยอีกก็ได้สิทธิเรียกร้องอันนี้ไม่โอนกันได้และไม่ตกสืบไปถึงทายาทนะครับเว้นแต่สิทธินั้นเนี่ยจะได้รับสภาพกันไว้โดยสัญญาหรือได้เริ่มฟ้องคดีตามสิทธินั้นแล้วนะครับวรรคสองเนี่ยอันหนึ่งหญิงที่ต้องเสียหายเพราะผู้ทำผิดอาญาเป็นทุศีลธรรมแก่ตนก็ย่อมมีสิทธิเรียกร้องทำนองเดียวกันนี้นะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านตัดสินเอาไว้นะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับกรณีโจทก์ถูกกระทำละเมิดจนต้องกลายเป็นคนทุพพลภาพค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายในอนาคตค่าจ้างคนขับรถยนต์ตลอดชีวิตค่าเสียหายไม่ใช่ตัวเงินกรณีเสียโฉมและเสียบุคลิกภาพค่าเสียความสามารถประกอบการงานในอนาคตและค่าทนทุกข์ทรมานเป็นหนี้อันเกิดแต่มูลละเมิดซึ่งศาลกำหนดค่าเสียหายที่โจทก์ได้รับความเสียหายมาแล้วนะครับตั้งแต่วันทำละเมิดเมื่อโจทก์ฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินก้อนนะครับแม้จะขอค่าเสียหายที่คำนวณในอนาคตเข้ามาด้วยจำเลยนะครับก็ต้องเสียดอกเบี้ยนับตั้งแต่วันที่ทำละเมิด คดีเนี่ยครับโจทก์นะครับฟ้องว่าแบบนี้นะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นลูกจ้างของจำเลยที่สองนะครับได้ขับรถยนต์บรรทุกสิบล้อนะครับส่วนบุคคลซึ่งจำเลยที่สามนะครับได้รับประกันภัยค้ำจุนไว้ไปในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองด้วยความประมาททำให้รถเสียการทรงตัวนะครับพุ่งข้ามเกาะกลางถนนชนรถยนต์ที่โจทก์นั่งมานะครับทำให้ผู้ขับรถยนต์เสียชีวิตและโจทก์เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสขอให้บังคับจำเลยทั้งสามนะครับร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทนรวมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันทำละเมิดถึงวันฟ้องนะครับจำนวนเงิน สองล้านสี่แสนแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทแก่โจทก์นะครับและให้จำเลยทั้งสามเนี่ยร่วมกันชำระดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับของต้นเงิน สองล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยหก บาทนะครับนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จสิ้นแก่โจทก์คดีเนี่ยครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยให้การว่าอย่างนี้นะครับว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับมิได้เป็นลูกจ้างของจำเลยที่สองและไม่ได้มีนิติสัมพันธ์ใดๆกับจำเลยที่สองทั้งสิ้นนะครับเหตุแห่งคดีเนี่ยไม่ได้เกิดจากความประมาทของจำเลยที่หนึ่งแต่ฝ่ายเดียวหากแต่เกิดจากความประมาทของผู้ขับรถยนต์คันที่โจทก์นั่งมาด้วยส่วนค่ารักษาพยาบาลและค่าสินไหมทดแทนที่โจทก์ฟ้องมานั้นโจทก์เสียหายจริงอ่ะเพียงไม่เกิน สอง แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทขอให้ยกฟ้อง เอาละครับจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างนะครับปฏิเสธเลยนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่สองเนี่ยซึ่งเป็นนายจ้างนะครับให้การว่าจำเลยที่สองเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของผู้ครอบครองรถยนต์บรรทุกสิบล้อส่วนบุคคลนะครับที่โจทก์อ้างในคำฟ้องว่าจำเลยที่สองเนี่ย ไม่ได้เป็นนายจ้างของจำเลยที่หนึ่งขณะเกิดเหตุจำเลยที่หนึ่งนะครับไม่ได้ขับรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยไปในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองนะครับจำเลยที่สองเนี่ยจึงไม่ต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งขอให้ยกฟ้องนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่สองเนี่ยซึ่งเป็นนายจ้างนะครับบอกเลยนะครับว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ลูกจ้างแล้วก็จำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ขับรถไปในทางการที่จ้างด้วยนะครับขอให้ยกฟ้องเลยนะครับระหว่างพิจารณาครับโจทก์เนี่ยยื่นคำร้องขอถอนฟ้องจำเลยที่สามนะครับก็ถอนฟ้องบริษัทประกันไป นะครับทีนี้ครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านอนุญาตคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านเนี่ยพิพากษาให้จำเลยที่หนึ่งที่สองนะครับชดใช้เงินจำนวนเนี่ย เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทแก่โจทก์พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับของต้นเงินดังกล่าวนับแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์คดีเนี่ยครับโจทก์เขาฟ้องมาสองล้านกว่านะครับศาลเนี่ยชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาให้โจทก์เนี่ยได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น โจทก์นะครับแล้วก็จำเลยที่หนึ่งและที่สองเนี่ยไม่เห็นด้วยคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับเขาเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาแก้นะครับให้จำเลยที่หนึ่งที่สองเนี่ยจ่ายเงินให้โจทก์เพิ่มอีก แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสาม บาทรวมค่าเสียหายทั้งสิ้นนะครับเป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนอกจากที่แก้เนี่ยคงให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับโจทก์และจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับเขาฎีกาขึ้นมานะครับคดีนี้ครับขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านฟังข้อเท็จจริงว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับจำเลยที่หนึ่งขับรถยนต์บรรทุกสิบล้อนะครับคันหมายเลขทะเบียน แปดหนึ่ง สองแปดศูนย์ห้า นครปฐมซึ่งมีชื่อของจำเลยที่สองเนี่ยเป็นเจ้าของในทะเบียนรถด้วยความประมาทเลินเล่อแล่นข้ามเกาะกลางถนนเนี่ยไปชนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับหมายเลขทะเบียน ห้า จอจาน สองเจ็ดหนึ่งหก นะครับซึ่งแล่นสวนทางมาเป็นเหตุให้นายประโชตินะครับเจ้าของรถและผู้ขับรถยนต์คันดังกล่าวนะครับและนางสาวพรประภานะครับที่นั่งมาด้านหน้าคู่กับนายประโชติเนี่ยถึงแก่ความตายส่วนโจทก์นะครับนั่งอยู่ด้านหลังทางด้านขวานะครับ ได้รับอันตรายสาหัสมีอาการอัมพาตตั้งแต่ส่วนคอลงมาเลยนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นลูกจ้างและกระทำละเมิดไปในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองนะครับแล้วกำหนดให้จำเลยทั้งสองเนี่ยชดใช้ค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายในอนาคตนะครับค่าจ้างคนขับรถยนต์ตลอดชีวิตนะครับค่าเสียหายไม่ใช่ตัวเงินเนี่ยกรณีเสียโฉมและเสียบุคลิกภาพค่าเสียความสามารถประกอบการงานในอนาคตและค่าทุกข์ทรมานให้แก่โจทก์นะครับและวินิจฉัยข้อกฎหมายตามปัญหานะครับจำเลยที่หนึ่งและที่สองเนี่ยต้องร่วมกันรับผิดชำระดอกเบี้ยในเงินค่าสินไหมทดแทนเนี่ยแก่โจทก์นับตั้งแต่วันที่กระทำละเมิดหรือไม่นะครับว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตราสองร้อยหกนะครับบัญญัติไว้ชัดเจนนะครับในกรณีเนี่ยอันเกิดแต่มูลละเมิดนะครับลูกหนี้เนี่ยได้ชื่อว่าผิดนัดเนี่ยมาตั้งแต่เวลาที่ทำละเมิดนะครับการที่ศาลกำหนดจำนวนเงินค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้จำเลยที่หนึ่งและที่สองเนี่ยชดใช้นั้นเนี่ยมิใช่ว่าโจทก์เนี่ยได้รับความเสียหายตั้งแต่วันที่พิพากษานะครับแต่กำหนดค่าเสียหายที่โจทก์ได้รับความเสียหายมาเนี่ยนะครับแล้วตั้งแต่วันที่ทำละเมิดและกฎหมายเนี่ยก็บัญญัติให้ถือว่าจำเลยที่หนึ่งและที่สองเนี่ยผิดนัดเนี่ยตั้งแต่วันที่ทำละเมิดจึงต้องเสียดอกเบี้ยในจำนวนเงินที่จะต้องชดใช้ตั้งแต่วันที่ทำละเมิดเลยนะครับก็คือรถชนกันวันไหนเนี่ยนะครับก็คือวันนั้นเนี่ยผิดนัดเลยการที่โจทก์นะครับฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินก้อนนะครับแม้จะขอค่าเสียหายที่คำนวณในอนาคตเข้ามาด้วยนะครับจำเลยที่หนึ่งและที่สองเนี่ยก็ต้องเสียดอกเบี้ยนับตั้งแต่วันทำละเมิดเลยนะครับพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่หนึ่งและที่สองร่วมกันชำระดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีสำหรับจำนวนเงินค่าสินไหมทดแทนเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อันเป็นวันกระทำละเมิดไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับนอกจากที่แก้เนี่ยคงให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีเนี่ยครับเขามาโต้เถียงกันว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยถือว่าผิดนัดเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาเนี่ยวางหลักเอาไว้เลยนะครับในมาตราสองร้อยหกเนี่ยเขาก็วางหลักเอาไว้เลยว่าว่าผิดนัดเนี่ยตั้งแต่วันที่ทำละเมิดเลยนะครับไปชนเขาเมื่อไหร่นั่นนะครับคดีเนี่ยครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าสองสองศูนย์ทับสองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วถ้าท่านเนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะเราเนี่ยจะไปฟ้องเรียกร้องคู่กรณีอย่างไรนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่ขับรถโดยประมาทนะครับแล้วไปเฉี่ยวชนเขาเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับอย่างคดีเนี้ยมีการสูญเสียนะครับถึงกับชีวิตเลยนะครับอยากให้ท่านเนี่ยเห็นใจครอบครัวคนเจ็บนะครับแล้วก็ตัวคนเจ็บด้วยบางครั้งเนี่ยเราไปชนเขาตายเนี่ยนะครับเราก็ต้องรีบเข้าไปเยียวยาเขาเลยนะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ได้นำเรื่องราวดีๆนำเก็บสาระความรู้ดีๆนะครับมานำเรียนนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้นะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ